ทัวร์ทานคอลลาเจนตัวอื่นมาเยอะ ตัว C-Care เนี่ยเป็นตัวที่เรียกได้ว่าเหมือนเก็บตกลูกค้าทั้งหมดที่มีจุดเจ็บกับการทานคอลลาเจนที่ไม่เห็นผล ขออนุญาตลูกค้าด้วยนะคะ อย่างลูกค้าท่านนี้ก็เป็นคุณผู้ชายนะคะก็น่ารักมากมาส่งรีวิวให้ฟังแล้วก็บอกว่าทานแล้วกระดูกดีไม่กรอบแกรบแล้วผิวก็ดีขึ้นถึงทานต่อครับ ก็คือลูกค้าเคยทานแล้ว แล้วก็เลยมาสั่งต่อเนื่องให้แฟนทานด้วย อันนี้ก็เป็นเคสที่น่ารักเนอะแฟนก็คือทานแล้วหน้าใสขึ้นนะคะ ลูกค้าก็คือทานแล้วไปวัดผลลัพธ์กับตัวเองนะคะที่อย่างที่จะบอกเลยตลอดเลยนะ ไม่ว่าจะทานอะไรก็ตามเราจ่ายเงินไปแล้วเราต้องวัดผลลัพธ์กับตัวเองนะคะ ทุกคนต่อให้จะมีงานวิจัยเลิศหรูต่อให้มีรีวิวเลิศหรูหรือว่าพรีเซนเตอร์ดังมากดาราดังมากอะไรต่างๆ คือจะบอกเสมอเลยว่าสำคัญที่สุดคือฟังร่างกายตัวเอง วัดผลลัพธ์จริงกับตัวเองคือ the best ที่สุดนะ ถ้าทุกคนทานแล้วเห็นผลลัพธ์อยากจะไปต่อก็คือไปต่อ แต่สำหรับ C-Care ลูกค้าท่านนี้ก็คือกลับมาสั่งซ้ำต้องบอกว่าเออลูกค้า C-Care เราก็ค่อนข้างเป็นกลุ่มลูกค้าที่แบบทัวร์ทานคอลลาเจนตัวอื่นมาเยอะ แล้วตัว C-Care เนี่ยเป็นตัวที่เรียกได้ว่าเหมือนเก็บตกลูกค้าทั้งหมดที่อาจจะมีpain point หรือว่ามีจุดเจ็บกับการทานคอลลาเจนที่ไม่เห็นผลมา แล้วพอมาเจอ C-Care แล้วลูกค้าก็เอ้ยลองเปิดใจดูซิแล้วลูกค้าก็เป็นกลุ่มคนที่ศึกษางานวิจัยศึกษาข้อมูลเรื่องคอลลาเจนมาถี่ถ้วนแล้ว แล้วก็ลองแบบมาเปิดใจอะถึงเวลาไงถึงเวลาได้มาเจอของจริง ลูกค้ามาทานแล้วก็วัดผลลัพธ์กับตัวเองก็คือแบบเห็นผลแล้วก็กลับมาสั่งต่อเนื่องเนาะ